ถ้านะครับเนาะเฮามีไผ่ซางหม่นนะครับเฮาปลูกไผ่ซางหม่นแล้วเฮาสามารถลดต้นทุนที่บ่จำเป็นคือปุ๋ยนะครับเนาะที่บ่จำเป็นว่าเฮาต้องมากระตุ้นนะครับเนาะมา เร่งนะครับเนาะให้เขาแตกนะครับเนาะถ้าเฮาบ่จำเป็นนะครับเฮาก็ลดส่วนนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเฮาอยากใส่ก็ได้บ่ก็ใส่ได้ครับผมนะครับเฮาก็เพิ่มไปนะครับ การต้นทุนในการผลิตนะครับ ทุกฟาร์มทุกคนใส่ปุ๋ยหมดนะครับเนาะแต่ว่าผมว่า ถ้าเฮายังสามารถจัดการตะล่ำเราเขายังออกนอนะครับเนาะฝนดีนะครับเนาะปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับเนาะยังสามารถเนาะเร่งนอนะครับมาให้เขาเกิดได้เนาะมันกับการใช้ปุ๋ยนะครับมันก็ดีบ่มันก็ดีแต่มันเพิ่มต้นทุนเนาะครับเนาะมันเพิ่มต้นทุนการผลิตไปนะครับเนาะแต่ว่าการตัดลำเพื่อทำนอนะครับเนาะมันใส่ได้เสมอนะครับเนาะในการจัดการกอในการจัดการลำนะครับเนาะเฮาก็ลอง เอาไปปรับใส่เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งนะครับเนาะว่าการตัดลำเพื่อทำนอนะครับไผ่อายุ4ปีนะครับมี10 20ลำมี5ลำ10ลำตัดออกให้มันเหลือ3ลำ4ลำเพื่อที่จะให้น้ำฝนนะครับเนาะล้นมาถือกอล้นมาถือเงาเขาล้นมาถือตานอนะครับให้เขาแตกขึ้นมาไหมนะครับเนาะบ่แม่นว่ากอหกอยู่คือหยังนี่นอก็อยากได้ไปอัดปุ๋ยไปอัดน้ำนะครับ ครับปุ๋ยบ่ถึงน้ำบ่ถึงจังไดก็บ่แตกเพราะว่าหยังติเพราะว่าความชื้นในกอมันมีแต่ว่า นอนะครับมันบ่สามารถสังเคราะห์แสงมันบ่สามารถนะครับรับอาหารได้เต็มที่เพราะว่าใบมันบังนะครับเนาะ ใบไม้นะครับบังนอนะครับเนาะบังแสงแล้วก็นะครับ การที่มีนะครับลำหลายๆนะครับเขาก็ดูดน้ำดูดปุ๋ยนะครับเนาะไปสั่งลำให้มันแกงนะครับเนาะไปสั่งลำให้มันทนแดดทนน้ำทนฝนนะครับเนาะเขาสิบ่เล่งนอกนะครับเนาะเล่งนอเล่งกอเล่งขยายพันธุ์นะครับเนาะแต่ถ้าเฮาไปตัดนะครับเนาะเพื่อที่จะให้เขาแตกตาแตกนอนะครับมันเป็นการเล่งนะครับนอให้มันออกนอจากออกนอหนึ่งก็เป็น2นอจะออก2นอก็เป็น3นอนะครับไผ่ซางหม่นนะครับเนาะมีถึง8ตานะครับเนาะเขาก็ต้องออกถึง8นอนะครับเนาะแต่ว่าเขาอาจจะออกปีละนอแต่ถ้าเขาตัดเขาอาจจะออกปีละ2นอหรือ3นอเพื่อขยายกอเพื่อขยายเผ่าพันธุ์เขานะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะการตัดลำเพื่อทำนอถ้าจะตัดนะครับผมแนะนำก็คือ ตัดลำแล้วเฮาจ้งขอตาไปขอตาหนึ่งนะครับเนาะเป็นหยังคือจ้งขอตาไปขอตาหนึ่งเพราะว่าสิบ่เฮ็ดให้ หน่อไม้นะครับก่อนนั้นลำนั้นตายนะครับเนาะก็คือ การตัดนะครับต้องจ้งขอตาไว้ขอตาหนึ่งสมมุติอันนี้นะครับเนาะเป็นลำไผ่นะครับเป็นหน่อไผ่ก็คือจ้งไว้ขอตานี่นะครับเนาะหรือจ้งไว้ขอตานี่แบบได้ก็ได้แต่ถ้าเขาตัดจำปุ๊บนะครับหน่อเขาจะบ่เกิดลำไผ่ลำนี้จะตายนะครับเนาะ ถ้าลำไผ่ลำใดตายก็คือเขาตัดต่ำเกินไปนะครับเนาะการตัดต้องจ้งขอตาไว้ขอตาหนึ่งอันนี้ผมจ้งไว้หลายเพื่อที่จะเหยียบนะครับเนาะในการตอนกิ่งเนาะก็ฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับการตัดลำเพื่อทำนอครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ